ปเลยถ่ายคลิปเลย
ก็จริงๆอ่ะเอ้ยอัดปั๊บอัดคลิปดิปั๊บ
กวนแล้วไอ้ปั๊บกวนแล้วเนี่ย ไอ้ปั๊บใครจานมึงกับกู มึงอัดกันนะกู มึงอัดไว้ เอามึงเป็นไซมึงอ่ะ
หมุนจะขึ้นไว้หมุนจะขึ้นไว้
มันนี่มันขึ้นก็เอามัน
หนึ่งลาย
ไป ซอยตัวหนึ่ง
ซอยปาระเบิดไปแล้ว
ในห้องด้านนี้
ดวง
โอ้ยใหญ่ห้องใหญ่ตัวนึง
โอ้ซอยเข้าแล้ว
โอ้เยอะว่ะ
แหลกมันแหลก
โอ้ยเต็ม
ว้าย
โอ้ยสไน
แอม
Bomb has been planted.
เขาบอก
ด่านนี้ห้ามไปดันมันดักรอมันเข้า
เขาบอกมีอะไรบอกพี่ตาจะด้วยนะ
ดันไปแพ้ดัน อะ
บอกพี่ตาจะคุยด้วย
เยอะเลยปั๊บ
บอกเขาไปแล้ว
อื้อเลย อื้อเลย
ซอยกับห้องใหญ่มันจะมา
มันจะมาซอยห้องใหญ่เยอะ
อย่าไปดันนะฮะดันเราจะไปตายกัน
มึงฆ่าตัวตายไหมวะ
อ้าวใครปาระเบิดตายทำไมนั้น
มันจะเป็น CMD พี่
เฮ้ยระวังระเบิดระวัง
แม่
ระเบิดสูตร
ปั๊ม อ่านไงมัวจริงๆ ว่าซอยอีกตัวนึง
เฮ้ยตายตอนไหนอ่ะ เฮ้ยใต้น้ำใต้น้ำ
เฮ้ยไม่โดน เด้งไปปั๊มเด้งไปซอยตัวนึง
เฮ้ยพี่หมุนนะหมุนตัว
หมุน
หมุนขึ้นหมุนขึ้น
ห้องใหญ่ตัว
ซอยกับห้องใหญ่
ซอย
เอ้า
ตัวห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ชน
เดี๋ยว
แล้ว
โอ้
เอาไหม
ตัวดีตัวดี
ดันแม่งเลยดันแม่งเลย
ดันซอยคน
ด่านนี้ผมไม่ค่อยรู้ทางนะ
ดันซอยดีกว่า
ด่านนี้ผมไม่ค่อยรู้ทาง
All right, let's move out.
ไม่บอกจริงๆไม่รู้ทางอ่ะด่านนี้
นั่นแหละเออกูรู้ด้านแต่ว่า ไม่ค่อยรู้จุดอะไร
เออบ๊อบไม่ต้องเข้า
ไอ้ปั๊บ มึงเล่นคิดนะเว้ยมึงไม่ใช่ยอดวีถ้าว่ายอดวีพอได้ไว้
ตายกูเป็นนะไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยกะเอเข้าแล้วเนี่ย
หมุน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 
เฮ้ยเข้ามาแล้ว เขาบอกแป๊บเว้ยเขาบอกแป๊บ
เฮ้ย
Bomb has been planted.
ออกไปดูเลยว่าทางไหนมา โอ้ดาวนี้พูดจ้ะ
โอ้ย ปีสองดาวเราโหดเว้ย
มา
อืม
ใจเย็น
เฮ้ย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 
เฮ้ยดาวนี้เราไม่รู้ทางเว้ยเราเสียดี
ตามหนึ่ง ดูได้
Okay, let's go.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมาแล้วมันรวดเดียวเลยเราต้องซับให้ทัน
เราลองแยกกันอะ
ต่อยไว้
ต่อยออกมา
ต่อมันเข้าอย่างเดียว ต้องหมุนต้องหมุนนะไปหมุนดิ บีบีบีเยอะไหม
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
เฮ้ยมาในทางไหนวะที่นี่ก็อยาก
หมุนหมุนหมุน
นั่นน่ะ
โอ้102หมุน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 
โอ้กำลังอะ
ห้องเล็กแล้วห้องเล็ก
โอ้ยไม่ทันห้องเล็กมา
หายเข้าห้องเล็กเลย
อ่ะระวังหลัง
โอ้
หมวกหลุดว่ะ
ปลา
อาร์ตดูหมุนไป
เราปืนไม่ให้กันปั๊บไม่
โอเคโอเค
ดู B2 ดู B2
ต้องฆ่าตัวตายนะ เฮ้ยก่อนมึงจะฆ่าตัวตายมึงแลกปืนกับกูก่อนก็ได้
B2 ที่เหลือเอง
All right, let's move out.
ปั๊บมึงแลกปืนก่อนกับกูก่อนก็ได้
เฮ้ยผมดูหมุนนะใครมาดูดิ ไปการที่ของตัวเองเลย
เดี๋ยวผมดู อย่าดันเข้าในห้องใหญ่นะห้องใหญ่เสียเปรียบ
เฮ้ย เฮ้ยพี่บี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 
แล้วกำลังไปกำลังไป
อันนี้ดันบีเหรอ หัวลั่นหนึ่ง
เฮ้ยหลุมหมุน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 ขึ้นมาหนึ่ง
เอาเฮ้ยเอหลุด
หมุน
โอเอดุ
หมดทีมเลยหมดทีมเลยตัวแจมยิงหมดทีมเลย
เอ๊ะอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ขึ้น
Bomb has been planted.
เมื่อกี้ตัวแจมยิง หมดทีมเลย
Red team win.
โอ้ยขึ้นที่หนึ่ง
ไม่รู้ทางครับดี
ปล่อยมันปล่อยมันประมาณ ตอนนั้นแหละ
เฮ้ยเราไม่ได้แพ้5-0